มีอันนี้ด้วยเนาะ
พูดแต่ DKV
ฮะอะไรนะเนทว่าไงนะ
พูดแต่ DKV แทน
DKV IDKV เออใช่เนทชื่อในเกมชื่อ IDKV เนาะ เฮ้ยทำไมพี่ใส่ไม่ได้อะทุกคนมันบั๊กปะเฮ้ยทำไมหมวกใส่ไม่ได้ เอ้า หมวกบั๊ก หมวกบั๊ก เดี๋ยว หมวกบั๊ก จ่ายแล้วเมื่อกี้จ่ายแล้วซื้อใหม่ก็ได้อะ เนี่ย หมวกบั๊ก อ๋อพี่มีหมวกอยู่แล้ว <laughs> โอ้แย่แย่แย่ก็ว่าทำไมใส่ไม่ได้มีหมวกอยู่แล้ว โถ่เอ้ย โอ้หัวจะปวด <laughs> ก็ว่าอยู่